Hello, everyone, and welcome to Old Trafford.
ท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ ลีกของอังกฤษ
Everyone, please welcome the two sides.
ครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับเดินทางมาถึงนัดที่ 7 ของฤดูกาลครับ เกมนี้ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับมาชมเกมการแข่งขันระหว่างเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์ครับน้องใหม่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ สำหรับแมนยูเจ้าบ้านครับตารางคะแนนอยู่ที่ 14 ของตารางแข่ง 6 นัดมีแค่ 7 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับบุกไปพ่ายแพ้ให้แก่เบรนท์ฟอร์ดมา1-3 ส่วนผู้มาเยือนครับซันเดอร์แลนด์อยู่ลำดับที่5ของตารางครับแข่ง 6 นัดมีอยู่ 11 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับบุกไปเอาชนะฟอเรสต์มา1-0 ครับ กัปตันทีมของทั้งสองทีมนี้ครับบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับ
And now,
และกาเกนิช ชากาครับอดีตนักเตะของอาร์เซนอล
lining up for Manchester United, number 5,
11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านครับมาในระบบ
Maguire.
3-4-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นบาเยนเดียครับ
Number 4,
หลัง 3 ตัวแฮร์รี่แม็กควายมาชาเดริกลูกชอกลาง
Matthijs de Ligt. Number 23,
2 ตัวครับบรูโน่เฟอร์นันด์กับคาซิเมโร
Shaw.
ฝั่งซ้ายเป็นแพทริกดรอกูครับขวาเป็นมาสลาอุยกลางลูก 2 ตัวครับไบรอันเอบูโมคู่กับอามาเดโลและหน้าเป้าครับเบนจามินเซสโก
Number 18, Casemiro.
ซันเดอร์แลนด์กันบ้างครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบนลูฟครับหลัง 4 ตัวครับ อัลเดเลเต้ครับคู่กับมูคิเลเล่แบ็กซ้ายเป็นลีโอนาร์โดครับขวาเป็นไทรฮูม กลาง 3 ตัวครับเกรนิชชากราซาดีดีและกาคริสลิกครับตัวลูก 3 ตัวฝั่งซ้ายเป็นเอนโซลิฟี่ครับฝั่งขวาเป็นแซมดีนเทลบี้และกานาเป้าครับวิลสัน อิซิดอร์ครับสำหรับนักเตะของซันเดอร์แลนด์ สถิติย้อนหลังครับ5นัดล่าสุดครับเป็นแมนยูเอาชนะไปได้4ครั้งครับซันเดอร์แลนด์ชนะไปได้1ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดต้องย้อนไปปี 2017 ครับเป็นแมนยูเอาชนะไปได้ครับ3-0 เกมเริ่มครับเจ้าบ้านเริ่มเล่นบอลก่อนครับแมนยูชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนซันเดอร์แลนด์ครับชุดสีขาวครับบุกจากขวาไปซ้าย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับต้องการชมเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนี้ครับจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนี้ครับเวลา 21:00 น.ครับหรือ 3 ทุ่มตรงครับอย่าลืมไปติดตามรับชมกัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์